จังหวัดปทุมธานี จัดกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระมหาตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนกวันมหิดล วันที่ 21 กันยายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานจากวัดสุวรรณจินดาราม อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี นายอดิเทพ กมลเวช รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนกวันมหิดล โดยมี พลอากาศเอกศักดิ์สกลแสงสุกรัตวดีที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นางรัชยาอาจหาญเผยพรนายอำเภอเมือง ลาดหลุมแก้ว หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทานและประชาชนกว่า 300 คน ร่วมกันทำกิจกรรมปล่อยปลาจำนวน 200,000 ตัว และช่วยกันปรับปรุงภูมิทัศน์ ดูแลรักษาความสะอาด เก็บขยะ ฉีดล้างบริเวณลานวัดให้เกิดความเรียบร้อยและสวยงาม การจัดกิจกรรมในวันนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี พสกนิกรจังหวัดปทุมธานี และร่วมกันน้อมระลึกถึงพระกรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานโครงการจิตอาสาตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เรา มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมใจ ประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์ สุขของชุมชน ส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน รวมถึงมีความรักความผูกพันใน4สถาบันหลักของชาติ ได้แก่ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์และประชาชน News24 สหรัฐแก้วตา ภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี